จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้จัดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยการกุศล สืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมเดินแบบการกุศล สืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ดในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยงานนี้ค่ะมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด องค์กรเอกชน และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานค่ะ ซึ่งเพิ่นกะจัดขึ้นอยู่ที่เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ งานนี้ค่ะชมรมแม่บ้านมหาดไทยร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ปฏิบัติงานด้านสาธารณประโยชน์ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดงานเดินแบบการกุศลภายใต้งานที่ชื่อว่าสืบสานตำนานศิลป์ผ้าถิ่นไทยร้อยเอ็ด เพื่อที่จะส่งเสริมการใส่ผ้าไทยพื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
ครับ
รวมทั้งเป็นการจัดหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของเหล่ากาชาดจังหวัด ในการที่จะนำไปซอยเหลือผู้ยากไร้และกับผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงเป็นการส่งผลต่อเศรษฐกิจของชุมชน ในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับการจัดงานในเทื่อนี้นะคะก็เป็นการจัดเดินแบบด้วยชุดผ้าไทยพื้นถิ่นของจังหวัดร้อยเอ็ดเองค่ะ ซึ่งก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอ รวมไปถึงผู้บริหารองค์กรเอกชน มาเป็นนายแบบนางแบบนะคะ เพิ่นก็มีจุดมุ่งหมายในการยกระดับผ้าไทยให้ได้ใส่กันทั่วโลกทุกเพศทุกวัยและก็ในทุกโอกาสที่จะแสดงถึงความเป็นเลิศในด้านผ้าไทยของจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปค่ะ
มื้อหนึ่งหันแนมเห็นผู้ใหญ่บ้านไทบ้านก็ไปเดินแบบเนาะเด้น้องแตง
ค่ะ ซึ่งผ้าผ้าของจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาก็มีโอกาสได้ใส่เนาะพี่โอตอนที่เฮาไปสัญจรอยู่ที่ฮอโหวดนะคะ
อา ครับ
ซึ่งเขาต้องแต่งเองได้ใส่ผ้าไหมแบรนด์ใช้ไล่นะคะชุดก็สวยงามใส่สบายกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม